อเมริกา-นาโต้ส่งสัญญาณชัดเจนส่ง เอฟ สิบหก ลุมกินโต๊ะรัสเซียเกาะขบวนชัยชนะสงครามรัสเซียยูเครนในช่วงปลายของความอ่อนแอของปูติน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อเลยนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามอยู่ในช่วงปลายปีที่ดูเหมือนว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับยูเครนเริ่มนำเครื่องบิน เอฟ สิบหก มาใช้งานมากขึ้นนะครับหลังจากที่ชาติสมาชิกนาโต้นี่แหละครับมีการให้เครื่องบินบริจาคเครื่องบินมาใช้งานและอเมริกาก็ดูเหมือนว่าตอนนี้สนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก มากขึ้นเพื่อสามารถใช้งาน เอฟ สิบหก ได้เต็มประสิทธิภาพอย่าลืมนะครับว่า เอฟ สิบหก ถ้าได้มาจากชาติสมาชิกนาโต้นี่แหละครับมันต้องมาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ต้องได้รับการสนับสนุนหลักๆก็ต้องมาจากอเมริกานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธใช้งานการอัปเกรดระบบเรดาร์การทำโปรแกรมต่างๆการสนับสนุนในเรื่องของการซ่อมบำรุงทั้งก่อนใช้งานหลังใช้งานมันจะต้องเกิดขึ้นจากอเมริกาเป็นด้านหลักมันก็ต้องเกิดขึ้นที่หลักๆมันก็ต้องเป็นฐานทัพที่มีความเพียบพร้อมมีความพร้อมที่จะใช้งานอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงต้องมีความปลอดภัยจากการโจมตีถ้าเผื่อเกิดขึ้นจากรัสเซียด้วยว่ารัสเซียนั้นถ้าเผื่อรู้ว่า เอฟ สิบหก อยู่ในดินแดนของยูเครนเมื่อไหร่นี่แหละครับ ทัพอากาศแห่งนั้นมันอาจจะเป็นเป้าหมายในการโจมตีจากขีปนาวุธของรัสเซียสังเกตนะครับว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีขนาดใหญ่ด้วยการใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับรัสเซียก็จะใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้ามาในด้านตะวันตกของยูเครนเหตุการณ์ล่าสุดวันที่ สิบสอง สิบสาม นี่แหละครับขีปนาวุธส่วนใหญ่ทั้งอิสคันเดอร์ทั้ง เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช ห้าเก้า คาลิบมันจะยิงเข้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกบริเวณแคว้นละวิบนี่แหละครับละวิบก็จะอยู่ติดกับโปแลนด์มันก็จะมีฐานทัพของนาโต้อยู่เพราะนั้นดูเหมือนว่ารัสเซียก็รู้นะครับว่าบริเวณแถบนี้นี่แหละครับมันเป็นฐานทัพอากาศของ เอฟ สิบหก ที่ประจำการอยู่เพราะนั้นตอนนี้มันก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นว่าการที่ยูเครนใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก นี่นะครับ ขึ้นบินจากฐานทัพอากาศแห่งใดท่านผู้ฟังครับมันเคยมีเหตุการณ์ในเรื่องของการใช้งานอาวุธป้องกันที่ยูเครนใช้ เอฟ สิบหก นี่แหละครับใช้แนวแนวทางการกลายเป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่ในการที่จะไปต่อกรกับขีปนาวุธล่อนของรัสเซียที่มีการโจมตีเข้ามาในแถบนี้ สิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจากความผิดพลาดการใช้งาน ทั้งการใช้งาน เอฟ สิบหก การใช้งานขีปนาวุธโจมตีขีปนาวุธล่อนรวมถึงระบบป้องกันภัยอากาศที่ใช้งานอยู่มันมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดเกิดเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันสาม นะครับในสงครามอิรักท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่านักบินของกองทัพสหรัฐและกองทัพเรือสหรัฐนั้น ตอนนั้นกลัวจรวดแพทริออตของกองทัพอเมริกามากกว่าจรวดพื้นสู่อากาศของอิรักซะอีกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหตุผลก็เพราะว่าในช่วงของสงครามนี่แหละครับแพทริออตนั้นได้รับชื่อเสียงในด้านของการระบุเครื่องบินของฝ่ายตัวเองผิดและก็ยิงใส่พวกเดียวกันเองตกซึ่งสงครามภาคพื้นที่มี ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากขึ้นนี่แหละครับความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์นี่แหละครับมันก็เลยทำให้แพทริออตนี่แหละครับพลาดไปยิงเครื่องบินทอร์นาโดของกองทัพอากาศอังกฤษตกไปหนึ่งลำและก็เครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด ของกองทัพเรือตกอีกหนึ่งลำซึ่งเหตุการณ์ที่มันน่าเศร้านี่แหละครับมันทำให้ลูกเรือเสียชีวิตแต่เหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าเป็นความตึงเครียดมากที่สุดในเรื่องของเครื่องบินของอเมริกาเองและก็ระบบป้องกันภัยภัยอากาศของอเมริกาเองมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศสหรัฐนี่แหละครับมันมีการยิงจรวดฮาร์มใส่แพทริออตนั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เรดาร์ของเครื่องบินนี่แหละครับมันล็อกเป้าอาจจะผิดพลาดหรือว่ามันมองเห็นว่าแพทริออตเป็นภัยคุกคามมันเลยล็อกเป้าระบบป้องกันแพทริออตสถานการณ์ตอนนั้นมันก็เลยยิงจรวดฮาร์มเนี่ยเลยครับใส่ระบบป้องกันแพทริออตดีที่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไม่มีผู้เสียชีวิตมันก็มีเฉพาะผู้บาดเจ็บเท่านั้นโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นที่ ขีปนาวุธฮาร์มจาก เอฟ สิบหก นี่แหละครับมันไปบินทะลวงระบบแพทริออตนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องเลยต้องมีการยกเครื่องระบบแยก ฝ่ายของ ระบบโปรแกรมแยกฝ่ายที่มันไม่มีความชัดเจนของ Patriot หลังจากนั้นนี่แหละครับมันก็มีการพัฒนาปรับปรุงระบบ Patriot แล้วก็ระบบปรับปรุงการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจไปแม้สถานการณ์ปัจจุบันในสงครามสมัยใหม่นี่แหละครับมันอาจจะเกิดความล้มเหลวเกิดขึ้นเพราะว่า เอฟ สิบหก นั้นก็เคยมีเหตุการณ์ที่ตกไปแล้วหนึ่งลำในยูเครนเหตุการณ์ครั้งนั้นยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากอะไรกันแน่เกิดจาก Patriot มันยิงกันเองหรือว่าเครื่องบินมันไปฝ่า วงของขีปนาวุธที่ถูกโจมตีแล้วมันบังเอิญบินเข้าไปในดงเศษสะเก็ดระเบิดต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้ เครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นต้องตกหนึ่งลำรวมถึงนักบินหนึ่งคนด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็ยังไม่มีการสรุปเหตุการณ์ชัดเจนแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามอิรักปี สองพันสาม นี่แหละครับมันนำมาซึ่งการที่ต้องมีการสื่อสารอย่างใกล้ชิดต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้สามารถแยกแยะฝ่ายต่างๆออกได้ชัดเจนรวมถึงการสื่อสารที่มันต้องน่าเชื่อถือระหว่างกองกำลังทั้งของตัวเองนี่แหละครับมันจึงเป็นการกุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงเหตุการณ์ที่รัสเซียยิงขีปนาวุธมากกว่า เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ลูกที่เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง สิบสาม นี่แหละครับเหตุการณ์ครั้งนั้นรัสเซียก็มีการขึ้นบินด้วยเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส สี่ ลำจากสนามบินโอเลนยาก็มีการใช้ขีปนาวุธล่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง มิก สามสิบเอ็ด แปด ลำขึ้นบินจากสนามบินเซวัตลิฟกานั่นแหละครับแล้วก็มีการใช้ซู สามสิบสี่ ห้อยไอ้เจ้าขีปนาวุธ เค เอช ห้าเก้าหกเก้า รวมถึงมันมีการยิงขีปนาวุธคาลิบจากทะเลดำเหตุการณ์ทั้งหมดนี่แหละครับมันก็จะอุดมไปด้วยขีปนาวุธล่อนเพราะฉะนั้นการใช้งานที่เกิดขึ้นจากการโต้ตอบจากระบบป้องกันภัยอากาศที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันมีการขึ้นบินของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ด้วยเพราะว่าตามรายงานนี่แหละครับขีปนาวุธ เก้าสิบสาม ลูกยิงมานี่แหละครับแปดสิบเอ็ด ลูกนั้นถูกสกัดกั้นได้ใน แปดสิบเอ็ด ลูกนี่แหละครับปรากฏว่า เอฟ สิบหก สามารถสกัดด้านสกัดกั้นได้ สิบเอ็ด ลูกเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็มองเห็นแล้วนะครับว่าการบูรณาการการใช้งานระบบป้องกันตอนนี้ เอฟ สิบหก ของ ยู เค นี่แหละครับจะมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้เป็นระบบป้องกันเคลื่อนที่นี่แหละครับใช้งานกับขีปนาวุธของ รัสเซียที่ยิงเข้ามาสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ เอฟ สิบหก ตอนนี้มีความสำคัญมากขึ้นอย่างน้อยๆนี่แหละครับภารกิจที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการลาดตระเวนนะครับมีการใช้งานในเรื่องของการสกัดกั้นขีปนาวุธนะครับส่วนในเรื่องของการโจมตีนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นภารกิจที่อาจจะต้องดำเนินการต่อไปแต่ภารกิจหลักในช่วงนี้ในสถานการณ์ที่เครื่องบินนี่แหละครับมันอาจจะยังไม่มากพอนะครับอาจจะต้องใช้ภารกิจในการลาดตระเวนและก็การป้องกันการเฝ้าระวังรวมถึงการใช้งานในเรื่องของการเป็นระบบป้องกันภัยอากาศเคลื่อนที่นี่แหละครับเป็นสำคัญท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ เอฟ สิบหก ที่ใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับมันก็อาจจะได้รับการติดตั้งขีปนาวุธที่ใช้งานในเรื่องของการป้องกันและก็โจมตีขีปนาวุธล่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการติดตั้งในเรื่องของขีปนาวุธอย่างเช่น เอ ไอ เอ็ม เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder นี่แหละครับหรืออาจจะเป็น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศส่วนขีปนาวุธที่ใช้การโจมตีอย่างพวกขีปนาวุธ Standoff นี่แหละครับภารกิจตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีการใช้งานนอกจากนี้นี่นะครับ เอฟ สิบหก ที่นำมาใช้งานในปัจจุบันนั้นดูเหมือนว่ามันได้รับการติดตั้งพวกกระเปราะสำหรับทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งพวกมันนี่นะครับสามารถสกัดกั้นอาวุธของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันไปส่งผลให้ถึงพวก โดรน ยู เอ วี ของรัสเซียด้วยที่มีการยิงเข้ามาหรือว่าใช้งานเป็นจำนวนมากในสงครามที่ปัจจุบันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ในเรื่องของเน้นในการป้องกันนี่เลยครับมันก็เลยทำให้ภารกิจของ เอฟ สิบหก ตอนนี้ดูเหมือนมันมีความชัดเจนมากขึ้นท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นยูเครนได้รับมอบเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในด้านระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเองจากการที่ก่อนหน้านี้นี่นะครับต้องไปพึ่งพาเทคโนโลยีสมัยโซเวียตนั่นก็คือเครื่องบินสมัยเก่าของรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นซูยี่สิบสี่ซูยี่สิบเจ็ดนี่นะครับซูยี่สิบเก้าซึ่งดูเหมือนว่ามันก็พร้อมที่จะพยายามใช้งานอยู่แต่ในเรื่องของจำนวนนี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาเพราะว่าการใช้งานนั้นมันทุกครั้งที่มีการใช้งานมันจะต้องซ่อมบำรุงและอีกส่วนหนึ่งนั้นมันก็เป็นเทคโนโลยีเก่าเพราะฉะนั้นการใช้งานมันอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ไม่เหมือน เอฟ สิบหก ที่แม้มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ผ่านการมาใช้งานมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีในเรื่องของโครงสร้าง แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่า เอฟ สิบหก ทุกลำนั้นได้รับการอัปเกรดทั้งอาวุธโครงสร้างนะครับโปรแกรมต่างๆเรดาร์ต่างๆขึ้นดูเหมือนว่าสมรรถนะที่มันใช้งานปัจจุบันนี่แหละครับมันไปต่อกรกับเทคโนโลยีของรัสเซียได้สบายๆไม่จำเป็นต้องเอาเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่เป็น stealth นี่แหละครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อกรกับอาวุธของรัสเซียเพราะว่าสถานการณ์สงครามเข้าขวบปีที่สามมองเห็นแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีของรัสเซียนั้นมันไม่ได้เหนือกว่าเทคโนโลยียุคที่สี่ของ ชาตินาโต้ตะวันตกที่มีการใช้งานอยู่เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่มีการใช้งานจากชาติสมาชิกนาโต้ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ส่งมาให้กับทางฝั่งยูเครนนั้นเป็นจำนวนมากแล้วนะครับในช่วงสงครามปลายปีที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้นี่นะครับ ในการส่งมอบ เอฟ สิบหก นั้นมันก็อาจจะต้องปกปิดเป็นความลับในเรื่องของจำนวนอาจจะทั้งมีการแจ้งอาจและทั้งอาจจะต้องไม่มีการแจ้งเพราะนั้นสถานการณ์ของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตอนนี้รวมๆแล้วมันอาจจะถึง สี่สิบ ลำแล้วก็เป็นได้จากการที่ชาติต่างๆตอนนี้มีการเร่งนำเข้านะครับส่งมอบ เอฟ สิบหก ให้ประจำการที่ยูเครนแต่ดูเหมือนว่าการส่งประจำการที่ยูเครนนี่แหละครับมันจะไม่ใช่ประจำการที่ยูเครนอย่างแท้จริงมันก็จะต้องส่วนใหญ่แล้วมันจะไปประจำการที่ฐานทัพนาโต้ที่อยู่ในบริเวณแถบนี้ซึ่งหลักๆมันก็จะมีที่โรมาเนียและก็โปแลนด์เพราะนั้นฐานทัพนาโต้ที่โปแลนด์และโรมาเนียนี่แหละครับมันก็เลย กลายเป็นฐานทัพ เอฟ สิบหก สำคัญที่ชาตินาโต้ส่งมาให้ยูเครนและดูเหมือนว่าเครื่องบินที่ใช้งานในการไปใช้งานในเรื่องของ การไป ยิงโจมตีขีปนาวุธล่อนของรัสเซียไม่ว่าจะเป็น เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช ห้าเก้าหกเก้า หรือว่าขีปนาวุธคาลิบนี่เลยครับ เครื่องบิน เอฟ สิบหก มันนั้นอาจจะขึ้นบินจากฝั่ง ฐานทัพอากาศนาโต้ในบริเวณชาติต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการขึ้นบิน เอฟ สิบหก เนี่ยเลยครับแม้ว่ายูเครนเองนั้นจะออกไม่ยังไม่ออกมายอมรับหรือว่าปฏิเสธในเรื่องของสนามบินที่มีการใช้งานการขึ้นบินของ เอฟ สิบหก ที่มีการใช้งานปัจจุบันแต่ดูเหมือนว่ามันมีบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียนี่เลยครับท่านผู้ฟังครับ บล็อกเกอร์ชาวรัสเซียดูเหมือนว่าจะออกมาให้ความชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่ เครื่องบินยูเครนนี่เลยครับในเรื่องของความลับการขึ้นบินยูเครนนั้นมันใช้งานจากสนามบินใดเพราะว่ามันมีบล็อกเกอร์ทหารทางรัสเซียนี่เลยครับนะครับได้ไปสืบค้นเสาะหาและก็พบว่านะครับบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียตัวนี้พบว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของยูเครนที่ปฏิบัติการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับขึ้นบินจากฐานทัพอากาศของนาโต้รายงานดังกล่าวนั้นไม่ได้รับการยืนยันจากนาโต้โดยระบุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่าแม้ว่ามันจะไม่สนับแม้ว่าจะสนับสนุนยูเครนแต่ก็ไม่มีเจตนาที่จะเข้าสู่สงครามกับรัสเซียซึ่งดูเหมือนว่านาโต้นี่นะครับก็แบ่งรับแบ่งสู้ไม่ยอมรับและก็ไม่ปฏิเสธเรียกได้ว่าปากแข็งนี่แหละครับไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้นแต่ดูเหมือนว่าบล็อกเกอร์นี่แหละครับบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียนั้นก็ไปสืบเสาะหาบล็อกเกอร์ด้านการทหารรัสเซียชื่อดังอ้างว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศยูเครนนี่แหละครับที่มันทำการอยู่ปัจจุบันนี้กำลังทำการบินจากฐานทัพอากาศของนาโต้ในโปแลนด์โดยเฉพาะในโปแลนด์นี่แหละครับดูเหมือนว่าเป็นฐานหลักของเครื่องบินยูเครนที่ขึ้นบินในปัจจุบันอย่างเช่นเหตุการณ์วันที่ สิบสอง สิบสาม นี่แหละครับ เอฟ สิบหก ก็มีการขึ้นบินจากฐานทัพอากาศแห่งนี้เพราะว่าในตอนสงครามที่มันเกิดขึ้นมันก็มีรายงานว่า เอฟ สิบหก ของโปแลนด์นะครับที่ฐานทัพอากาศนาโต้ขึ้นบินซึ่งมันก็ดูเหมือนว่ามันกลายเป็น เอฟ สิบหก ล็อตนี้นี่แหละครับที่บินไปสกัดกั้นขีปนาวุธรัสเซียท่านผู้ฟังครับบล็อกเกอร์อิสระตอนนี้นี่นะครับได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสื่อของรัสเซียและยูเครนนั้นเขาบอกว่าได้รับการยืนยันจากสื่ออิสระนี่แหละครับว่า อย่างเช่น นักเขียนที่ชื่อ Globalistic นี่แหละครับซึ่งเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งสนับสนุนรัสเซียได้ระบุเอาไว้นะครับว่าฐานทัพอากาศที่มินมาโซเวียกี้นี่แหละครับของกองทัพอากาศโปแลนด์ทางตะวันออกของวอร์ซอนั้นเป็นฐานทัพอากาศสำหรับเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศยูเครนอย่างน้อย สิบหก ลำโดยปัจจุบัน เจ็ด ลำนั้นได้รับการทาสีใหม่และเป็นสีของยูเครนและอยู่ในสถานการณ์พร้อมรบนั่นก็หมายความว่า เจ็ด ลำนี่แหละครับที่อาจขึ้นบินจากฐานทัพโปแลนด์และก็ไป ปฏิบัติการโจมตีในเรื่องของขีปนาวุธของรัสเซียที่ยิงเข้ามาและสามารถจัดการได้ถึง สิบเอ็ด ลูกในเหตุการณ์ครั้งล่าสุดแหล่งข่าวเผยว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก จำนวน หก ลำ ซึ่งกองทัพอากาศเนเธอร์แลนด์บริจาคให้ยูเครนและอีก สาม ลำจากเดนมาร์กได้เดินทางมาถึงฐานทัพอากาศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เครื่องบินเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกทาสีใหม่เป็นลายยูเครนนั่นก็คือยังไม่อยู่ในสถานภาพที่จะพร้อมรบนั่นเองสำนักข่าวทางทหารชั้นนำที่สนับสนุนรัสเซียระบุว่ารายงานดังกล่าวนั้นมีความถูกต้องและกองทัพอากาศยูเครนใช้ฐานทัพอากาศของนาโต้นี่แหละครับเป็นที่หลบภัยจากการโจมตีตอบโต้ของรัสเซียโดยเฉพาะสื่ออย่างเช่นดีวาเมจูล่าเนี่ยครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนได้รายงานนะครับว่าการบำรุงรักษาเครื่องบินดังกล่าวนั้นได้รับเงินสนับสนุนจากอเมริกาก่อนและหลังปฏิบัติภารกิจดำเนินการที่มินมาโซเวียกี้ก็คือสนามบินแห่งนี้ท่านผู้ฟังครับแหล่งข่าวยังเผยอีกนะครับว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม จำนวนอีก สิบแปด ลำซึ่งกองทัพเนเธอร์แลนด์บริจาคให้กับยูเครนนั้นประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศ เฟเทสตี้ของโรมาเนียและใช้สำหรับฝึกอบรมนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของกองทัพยูเครนนั่นแสดงว่าตอนนี้นี่นะครับในฐานทัพสองแห่งของนาโต้ที่โปแลนด์นั้นก็จะมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก อยู่แล้ว สิบหก ลำนะครับที่ฐานทัพอากาศที่โรมาเนียนั้นมีอีก สิบแปด ลำ สิบแปด บวก สิบหก ก็ สามสิบสี่ ลำ รวมถึงอันเก่าที่มี ห้า ลำ ตอนนี้รวมๆแล้วนะครับ เอฟ สิบหก ตอนนี้ใกล้เคียงที่ สี่สิบ ลำแล้วนะครับในสถานการณ์ในปัจจุบัน นั่นแสดงว่าเครื่องบินทั้งหมดที่มีการขึ้นบินนี่นะครับจากเหตุการณ์ล่าสุดนั้นมันต้องขึ้นบินจากสนามบินโปแลนด์นี่แหละครับซึ่งมันเหตุการณ์นั้นมันก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ล่าสุดที่มีรายงานการขึ้นบินของ เอฟ สิบหก ของนาโต้ที่ขึ้นบินจากฐานทัพอากาศนาโปแลนด์ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลลำดับสำคัญนี่แหละครับซึ่งมันทำให้รัสเซียนั้นมุ่งโจมตีไปทางด้านตะวันตกของยูเครนโดยเฉพาะที่เมืองแคว้นละวิฟนี่แหละครับมันก็จะติดกับโปแลนด์ติดกับฐานทัพอากาศที่ชื่อมาโซเวียกี้แห่งนี้ซึ่งรัสเซียตอนนี้นะครับมั่นใจว่ามันเป็นฐานทัพที่ยูเครนใช้ในการขึ้นบิน เอฟ สิบหก ในการมาโต้ตอบการโจมตีของรัสเซียท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องของภารกิจในอนาคตนั้นมีรายงานนะครับว่ามันอาจเป็นไปได้ที่ ฝูงบิน เอฟ สิบหก ของยูเครนนี่นะครับจะมีปฏิบัติการโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียโดยใช้ระเบิดร่อนพิสัยไกล ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้น นอกจากนี้นะครับรายงานมันชัดเจนนะครับว่าช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของยูเครนนั้นเริ่มปฏิบัติการนั้นก็จะมีการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ที่ฐานคลังเครื่องบินหลักของโปแลนด์นี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่ามันเกิดขึ้นที่คลังการบินทหารหมายเลขสองในเมืองมิดกอตนี่ก็การข่าวของรัสเซียนั้นก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่าเกิดขึ้นที่ฐานบินที่โปแลนด์รายงานนี้นะครับมันยังออกมาพร้อมกับการที่สื่อรัสเซียระบุว่า เอฟ สิบหก ของยูเครนเนี่ยนะครับมันมีฐานอยู่ภายนอกของยูเครนนั้นได้รับอนุมัติแพ็กเกจบำรุงรักษา เอฟ สิบหก มูลค่าถึง สองร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับยูเครนผ่านสำนักงานความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศสหรัฐหรือว่า ยู เอส ดี ซี เอ นี่นะครับซึ่งไฟเขียวจากรัฐบาลไบเดนนี่เลยครับจัดสรรเงินทุนสำหรับการอัปเกรดเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยโปรแกรมซอฟต์แวร์ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ชื่อว่า Joint Missile Planning System หรือว่า เจ เอ็ม พี เอส นี่แหละครับร่วมกับอุปกรณ์ถ่ายโอนข้อมูลเข้ารหัสที่เรียกว่า เอ เอ็น พี วาย คิว สิบ คิว วาย Leader หรือว่า เค เอส เค แอล ซึ่งชิ้นส่วนอะไหล่การซ่อมแซมซ่อมบำรุงเลยเลยครับการฝึกอบรมนั้นจะได้รับการสนับสนุนโลจิสติกนอกจากนี้แพ็กเกจดังกล่าวยังรวมถึงแผนการปรับปรุงเครื่องยนต์อีกด้วยนั่นแสดงนะครับว่าอเมริกานั้นอนุมัติงบประมาณและก็สนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของการอัปเกรดขีปนาวุธท่านผู้ฟังครับสำหรับโปรแกรม เจ เอ็ม พี เอส นี่แหละครับมันจะให้ข้อมูลเครื่องมืออัตโนมัติและก็เครื่องช่วยตัดสินใจที่จำเป็นในการวางแผนภารกิจเกี่ยวกับเครื่องบินอาวุธและก็เซ็นเซอร์อย่างรวดเร็วแม่นยำโดยระบบจะโหลดข้อมูลภารกิจลงในระบบเครื่องบินอาวุธและก็ระบบอากาศยานซอฟต์แวร์วางแผนเป็นส่วนสำคัญการปฏิบัติการบินสำหรับภารกิจทุกประเภทก่อนใช้ก่อนปฏิบัติการทุกครั้งเพื่อวางแผนภารกิจในยามสงบและในสนามรบท่านผู้ฟังครับการประกาศของ ยู เอส ดี ซี เอ หรือว่าหน่วยงานกองทุนสนับสนุนการป้องกันประเทศนี่แหละครับที่ระบุนะครับว่า เอฟ สิบหก ของยูเครนนั้นจะได้รับซอฟต์แวร์การบินและก็การอัปเกรดอื่นๆมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์นั้นได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในเวลาเดียวกันกับที่กระทรวงการคลังสหรัฐนี่แหละครับแถลงว่าวอชิงตันนั้นจะอนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษมูลค่าซึ่งซึ่งซึ่งดอกเบี้ยที่ว่าก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับให้กับยูเครนนั้นเป็นมูลค่าถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวซึ่งจะชำระด้วยดอกเบี้ยจากกองทุนรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดไว้โดยสถาบันการเงินของอเมริกานั่นก็แสดงให้เห็นนะครับว่า รายการอัดยายซื้อขนมยายครั้งนี้ที่ครับเอาเงินของรัสเซียมาโจมตีรัสเซียนั้นเกิดขึ้นอีกแล้วจากแผนการการเงินของชาติตะวันตกนี่แหละครับนำเสนอสถานการณ์ดูเหมือนว่าเหตุการณ์รุมกินโต๊ะรัสเซียตอนนี้จากอเมริกาและชาตินาโต้นี่แหละครับมันชัดเจนมากขึ้นในสงครามปลายปีนี้ทุกทุกฝ่ายนั้นมองเห็นความอ่อนแอของปูตินที่กำลังจะแพ้สงครามและชาติต่างๆตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังเกาะขบวนชัยชนะในสงครามที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ